สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำคอนโดหรูสไตล์ luxury ที่พัทยา อยู่ที่พัทยากลางซอย สี่ ข้างตึกนี้เลย ตึกฮาร์เบอร์แล้วก็ฟู้ดแลนด์อยู่ใกล้ๆกับทางเข้าถนนสุขุมวิท อ้าว เดี๋ยวเราจะพาเดินไปนะ ไปหาคอนโดพรามสวีทที่พัทยาซอย สี่ อยู่ตรงนี้เอง แล้วก็มองไปไกลๆนู่นเลย ถนนสุขุมวิทนู่น ประมาณสัก สามร้อยห้าร้อยเมตร แล้วก็มองไกลๆนู่นจะเป็นบิ๊กซี อยู่ด้านไกลนู่นมันเป็นบิ๊กซี คอนโดจะอยู่หลังตึกฟู้ดแลนด์ อยู่ด้านหลังเลยอ่ะ เดินทะลุผ่านฟู้ดแลนด์ก็ได้ จะพาเดินไป หรือจะเข้าทางซอยสี่ก็ได้นะ แทนแทนแทนมาถึงแล้ว เดินเข้าซอยมาประมาณสักร้อยห้าสิบเมตร ก็จะเจอคอนโดแล้ว นี่ไงหน้าตาคอนโด น่าอยู่หรือเปล่า บรรยากาศต้นไม้ก็จะร่มรื่น เย็นสบาย เงียบสงบ นี่ ทางเข้า ร่มเย็นสบาย มีประตูทางเข้าด้วย มีรปภคอยรักษาความปลอดภัย สระน้ำเราก็มีนะ โอ้โห น้ำสะอาด น่าลงเล่นเชียว มีห้องประชุมใหญ่เบิ่มเริ่มเลย ฟิตเนสก็มีนะ ตอนนี้เข้ามาในห้องบรรยากาศจะเงียบสงบ น่าพักอาศัย มองไปไกลๆโน้นก็จะเห็นทะเล บรรยากาศด้านข้าง ส่วนใหญ่คนที่อาศัยอยู่ก็จะเป็นชาวต่างชาติที่ทำงานในนิคม ก็จะมีชาวญี่ปุ่นก็มี เอางี้คนไหนสนใจหาห้องเช่าอยู่เป็นรายปี หรือว่ารายเดือน ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมเอ็มครับ เป็น owner โดยตรงเลย เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า หก สาม สี่ สาม สอง ยินดีให้บริการนะครับ